การประเมินโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2565 ข้อมูลสถานศึกษา บริหารจัดการโดยนางสาวลมัย พรหมศร ผู้อำนวยการโรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 บ้านซับม่วง ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 444 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน
สืบเนื่องจาก 12 นโยบายการศึกษา 7 วาระเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ วาระที่ 1 เรื่องความปลอดภัยของผู้เรียน ผลการดำเนินงานของโรงเรียนมีดังนี้ ด้านที่ 1 อาคารสถานที่ 1 โรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษร และประกาศเห็นชัดเจน ซึ่งติดไว้หน้าบริเวณโรงเรียน และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ มีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือความปลอดภัยที่ระบุวันที่ และลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษาเห็นเด่นชัด 2 มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่ระบุความปลอดภัยในสถานศึกษา มีรายละเอียดกิจกรรม ระยะเวลาดำเนินการงบประมาณซึ่งเห็นได้ชัดเจน 3. มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร มีการประชุมกำหนดนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเรื่องความปลอดภัยของสถานศึกษา ผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเห็นชอบ และมีการประกาศให้เห็นชัดเจน มีการทำงานประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการดำเนินนโยบายด้านความปลอดภัย 4. มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคารได้จัดโครงการเพื่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และรักษาความสะอาด ทั้งในระดับอนุบาล ประถม และมัธยมศึกษา 5. มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ โรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร มีการดูแลสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแบบสำรวจหรือแบบตรวจที่ชัดเจน โดยผู้ที่ได้รับมอบหมายนำผลไปปรับปรุงแก้ไข โดยดำเนินการเป็นครั้งครั้งไป มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร ตามแผนการดำเนินงาน มีรายงานผลการดำเนินงาน โดยดำเนินการอย่างเป็นระบบ 6. มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษา มีป้ายประกาศหรือคำแนะนำเรื่องการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว เช่น สวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ ต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสม ถูกต้อง ครอบคลุมทั้งหมดในโรงเรียน มีครบทุกชั้นเรียน ซึ่งผ่านการรับรองคุณภาพจากเครื่องหมายมอก. 7 มีระบบป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง ถังทรายดับเพลิง 8 โรงเรียนมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่มีรายละเอียด สถานศึกษาที่ชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์ และการรณรงค์ป้องกัน การอบรม การรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา มีป้ายแสดงแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน บุคลากรทุกคนในสถานศึกษารับทราบและเข้าใจแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาตรงกัน 9 มีการอบรมการดับเพลิงชั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา ดำเนินการฝึกอบรมโดยหน่วยงานป้องกันและบรรเทาให้กับบุคลากรทั้งหมด มีเอกสารผลการจัดฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา มีแบบสรุปผล มีการอบรม 10 มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับรองเป็นผู้ฝึกสอนให้กับบุคลากรนักเรียนครบทุกคนเป็นประจำทุกปี มีแบบรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ 11 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น สนามเด็กเล่น สนามกีฬา รั้วโรงเรียน ประตูโรงเรียน โรงเรียนจัดทำแผนการดำเนินการทั้งการป้องกัน เฝ้าระวังแก้ไขในเรื่องอันตราย จากสิ่งแวดล้อมสุขอนามัย ภัยพิบัติ และบุคคลทั้งในและนอกบริเวณโรงเรียน โดยบุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ คณะครู และบุคลากรในโรงเรียน นักเรียน ผู้เชี่ยวชาญ พ่อแม่ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัย มีกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย ระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครองชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีกิจกรรมหรือเชิญวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียน มีการจัดบริเวณที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนในแต่ละวัย Safety Zone การฝึกนักเรียนให้รู้จักประเมินสถานการณ์เสี่ยง การหลบหลีก การขอความช่วยเหลือ และวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัย มีคู่มือการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยสำหรับนักเรียน 13 มีมาตรการการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่นการจัดระบบการจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรถรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถยนต์ และจักรยานยนต์ มีการจดทะเบียนควบคุมยานพาหนะในสถานศึกษา เช่นรถยนต์ รถรับส่งนักเรียน รถจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ กำหนดบริเวณที่จอดรถยนต์ชัดเจน มีป้ายแนะนำการปฏิบัติเพื่อความเรียบร้อยและปลอดภัย มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง มีการควบคุมดูแลเพื่อความปลอดภัยอย่างชัดเจน เช่น การตรวจสอบสภาพมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ มีกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง สร้างเครือข่าย กลุ่มไลน์ทุกชั้นเรียน เพื่อคอยติดตามถึงความปลอดภัยในการเดินทางกลับบ้าน ด้านที่ 2 สุขอนามัย 1. มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่นักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา ดำเนินการฝึกอบรมโดยหน่วยงานอนามัย มีเอกสารผลการจัดการอบรม การดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา เช่น มีกำหนดการ มีรายชื่อวิทยากร รายชื่อผู้เข้าการอบรม แบบสรุปผลการอบรม มีรายงานผลการอบรม 2. มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ Safeguard ในสถานศึกษา เช่นเครื่องตัดหญ้า มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ Safeguard ในสถานศึกษา ในจุดอันตรายทุกพื้นที่อย่างครบถ้วน เช่น ฝาครอบใบมีด มีผู้รับผิดชอบดูแลการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ ครบถ้วนชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร หรือมอบหมายให้บุคลากรดูแล ตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือที่ชัดเจน 3. มีห้องพยาบาลที่ชัดเจน พร้อมผู้รับผิดชอบ และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาล ห้องพยาบาลอยู่ชั้นล่างในอาคาร จัดเป็นสัดส่วน ไม่อยู่ในที่ลับตา อุปกรณ์ของใช้สะอาดสภาพดี มียาเวชภัณฑ์ และวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นจัดเก็บเป็นระเบียบ มีป้ายบอกชื่อยาชัดเจน 4. มีการจัดห้องส้วม แยกหญิงชาย มีอ่างล้างมือจำนวนเพียงพอต่อนักเรียน ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยห้องส้วมแบบนั่งราด 22 ที่ แบ่งห้องส้วมนักเรียนชาย 10 ที่ ห้องส้วมนักเรียนหญิง 12 ที่ โถปัสสาวะชาย 10 ที่ และอ่างล้างมือ 12.5 มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างหน้าถูกสุขลักษณะและเพียงพอเพื่อให้บุคลากรได้ให้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม รวมทั้งสอดคล้อง ตามหลักเกณฑ์กฎกระทรวงว่าด้วยการจัดสวัสดิการประกอบการ 6. มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักเหมาะสมต่อบุคลากรและถูกสุขลักษณะ ซึ่งมีจำนวนเพียงพอต่อบุคลากร เช่น มีแสงสว่างและมีการระบายอากาศที่เหมาะสม 7. มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับนักเรียนและบุคลากร มีการเผยแพร่ความรู้ให้กับนักเรียนเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน เช่น มีการคัดกรองโดยวัดอุณหภูมิ การให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย โดยใช้เสียงตามสาย มีการจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ มีน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ 8. มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน เช่น สำหรับการเรียนการสอนเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน มีการจัดเก็บสารเคมีในพื้นที่ที่กำหนด มีป้ายที่ชัดเจนแสดงมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย 9. มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษาและการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม เช่น สถิติการเกิดอุบัติเหตุ มีข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วย มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และรณรงค์การป้องกันในการเกิดอุบัติเหตุ 10. มีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียน เป็นลายลักษณ์อักษรและชัดเจน มีป้ายแสดงมาตรการป้องกัน มีการสร้างความร่วมมือบันทึกความร่วมมือ MOU กับชุมชน ในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง และมีส่วนร่วมกับความร่วมมือจากประชาชน เช่น การฉีดวัคซีนให้กับสุนัข 11. โรงเรียนต้องไม่มีสุนัขในบริเวณโรงเรียน โรงเรียนมีป้ายประชาสัมพันธ์ที่เห็นได้ชัดเจน มีการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้จากสุนัข ด้านที่ 3 ด้านสังคม 1. สร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น การฝึกซ้อมดับเพลิง ปรับปรุง แก้ไขให้มีประสิทธิภาพ การตรวจสอบความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า มีโครงการหรือกิจกรรมความร่วมมือระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง ระดับอนุบาล ประถมและมัธยมศึกษาอย่างน้อย1โครงการ ได้แก่ โครงการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างโรงเรียนชุมชน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้สถานศึกษา เช่น มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัย 2. มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า มีรายชื่อหนังสือ ตำรา มาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าในการทำงาน และการเรียนรู้ของบุคลากร โดยบุคลากรสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเหมาะสม มีห้องสมุดมุมหนังสือ มีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับมาตรฐาน เกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อม ในสถานศึกษา เผยแพร่ในเว็บไซต์ 3. นักเรียนจัดตั้งชมรม และมีคณะกรรมการการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ทางโรงเรียน มีโครงการ มีกิจกรรมดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ทางโรงเรียนมีกิจกรรม การขับร้องเพลง ต่อต้านยาเสพติด ซึ่งอยู่ในโครงการโรงเรียนสีขาวเป็นต้น 4. มีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการใช้โทรศัพท์ของนักเรียนให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ความรู้นักเรียนในการใช้โทรศัพท์เกิดความเข้าใจและยอมรับร่วมกัน มีการประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองกับนักเรียน มีการสร้างข้อตกลงร่วมกันในการกำหนดมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการใช้โทรศัพท์ ครูกับผู้เรียนสร้างข้อตกลงร่วมกันในการใช้อุปกรณ์มือถือที่มีส่วนร่วมในบทเรียน โดยมุ่งประโยชน์ในการเรียนรู้เป็นสำคัญ 5. เฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์กของนักเรียนให้เหมาะสม ทางโรงเรียนให้ความรู้นักเรียนในการเลือกบริโภคข้อมูลข่าวสาร ภัยจากสื่ออินเทอร์เน็ต มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสนใจหรือสร้างแรงจูงใจในการใช้คอมพิวเตอร์ มีการประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง มีการติดตามการมาเรียนของนักเรียน และประสานกับผู้ปกครองในการเดินทางไปกับระหว่างบ้านและโรงเรียน 6. เฝ้าระวังและมีมาตรการในการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน ทางโรงเรียนแต่งตั้งกรรมการเฝ้าระวังป้องกัน และป้องปรามนักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และสถานที่จุดเสี่ยง โดยเฉพาะห้องเรียนห้องน้ำ มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การตัดสินใจ การให้คำปรึกษาที่ถูกต้อง รวมไปถึงทักษะการป้องกันตัวเอง ให้พ้นจากการถูกละเมิดทางเพศ ประสานงานกับชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง ในการสอดส่องนักเรียนอย่างทั่วถึง ให้มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารเกี่ยวกับการล่อลวงและลักพา มีการควบคุมดูแล การนำข้อมูลข่าวสารและสื่อบันเทิงต่างๆ จัดทำหลักสูตรบูรณาการการสอนในเรื่องเพศศึกษา ศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมที่ดี มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้กับนักเรียน มอบคุณครูประจำชั้นติดตามและเฝ้าระวัง มีการใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง 7. เฝ้าระวังและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง จิตอาสาสมัครในการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โรงเรียนมีการกำหนดให้สถานศึกษาเป็นเขตปลอดอบายมุขทุกประเภท มีการจัดทำแผนผัง โซนนิ่ง เขตปลอดอบายมุขร่วมกับชุมชน มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และความตระหนักโทษภัยและปัญหาอบายมุข มอบหมายครูประจำชั้นติดตามสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียนในกลุ่มที่มีปัญหาและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ในการให้ข้อมูลข่าวสารและติดตาม สอดส่องดูแลป้องกันไม่ให้นักเรียนไปมั่วสุมในแหล่งอบายมุขต่างๆ เชิญผู้ปกครองมาประชุม เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหา และให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจังร่วมกัน จัดเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการออกตรวจตาตามแหล่งอบายมุขต่างๆ โดยประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่รับผิดชอบ หรือระหว่างสถานศึกษาด้วยกัน 8. เฝ้าระวังป้องกันภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ ทางโรงเรียนให้ความรู้นักเรียนในการเลิกบริโภคข้อมูลข่าวสาร ภัยจากสื่ออินเทอร์เน็ต มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสนใจ หรือสร้างแรงจูงใจในการใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์ มีการประสานความร่วมมือผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง มีคุณครูฝ่ายปกครอง และคุณครูที่ปรึกษากำกับติดตามการมาเรียนของนักเรียน และประสานกับผู้ปกครอง ในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านและโรงเรียน มีการจัดบริการอินเทอร์เน็ตกับนักเรียนในช่วงเวลาที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน และมีคุณครูควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด